สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนลทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับลุงป๋องนะครับ วันนี้ แอดมาดูลุงป๋องแปลปกนะครับ สองงวดแล้วนะครับ แปลปกลุงป๋องก็เข้า งวดที่แล้วน่าจะเข้าทั้ง ทั้งบนทั้งล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะไป นี่นะครับ แปลปกเข้านะครับ แล้วก็ไป คิว อาร์ Code นะลุงป๋องเนาะ
โทรศัพท์
โอ้
รางวัลที่หนึ่งขาดเก้าตัวเดียวนอกนั้นถูกหมด
โห โอ้โห นะครับ เอาละครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพบกับลุงป๋องนะครับ สวัสดีครับลุงป๋อง
จ้า ก็ดีแสดงความดีใจสำหรับคนที่ถูกเนาะ ก็แล้วแต่ดวงจากของวันนี้ ส่วนตัวแล้วผมก็ว่า ถามว่าถูกตำแหน่งไหมไม่ถูกเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ผมเก็งไว้ประมาณหนึ่งหก
อืม
นะครับหวยนี่ก็ นี่หนึ่งหก แต่หวยไปออกหกหนึ่งแต่อันนี้ก็ตัวเด่นเด่นอยู่
อืม
มีเด่นมีศูนย์มีหกมีหนึ่งมีเก้าก็โอเคอะ
ครับ
ถือว่าเด่นอยู่ก็ คิว อาร์ Code ก็โอเคนะแต่ว่ามันเป็นตำแหน่งกลับมันไม่ถูกตำแหน่งตรง
ครับ
ก็ถือว่าพอใช้ได้เนาะใครกลับก็ถือว่ามีบุญ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเนาะก็ทีนี้ก็ ก็ทีนี้ก็มาดู ถามว่า รูปปกใหม่นี่คือเป็นลักษณะของโครงการตาม นโยบายรัฐบาลนะครับการปรับปรุงระบบที่ทำกิน เกษตรกรสมัครก็เกี่ยวกับสปก.ตอนนี้ก็น่าถ้าจะมีก็มีรัฐมนตรีเข้าไปเดินเขามีโครงการอะไรไม่รู้ที่ส่งระบบน้ำนี่แหละ ก็เห็น เอฟ ซี ส่งข้อมูลมาอยู่ ที่ดินทำกินนี่แหละก็ส่งมีการเข้าไปปรับปรุงแต่พอดีมาติดโควิดเลยสะดุดไปหน่อยก็น่าจะเดินต่อเหมือนเดิมจ้ะ นะครับก็เบื้องต้นก็ จุดเด่นเขาก็อยู่ที่น้ำละไม่รู้จะออกไม่ออกนะงวดนี้เพราะว่าออกมาแล้วสองงวด ครับดูรูปนะครับ นะครับดูรูปก่อนนะครับนี่คือรูปเขา จะมีผู้ชายยืนอยู่สองคนเป็นข้าราชการยืนมองดูน้ำคลอง น้ำคลองก็น่าจะเป็นหนึ่ง ชายสองคนก็สอง แต่ผู้หญิงถอนกล้าจะมีสามคน แล้วจะมีค่าก็น่าจะเด่นชัดแล้วเนาะแต่แต่แต่ละตัวเลขอะ คนก็อาจจะแปลได้ด้วยตัวเองไม่จะ ไม่ต้องจำเป็นเอาผมก็ได้นะครับแปลไปเองก็ได้งวดนี้คิดว่านะ ถอกง่ายๆตามรูปก็อยู่ในนี้ละ ทีนี้เรามาดูว่า จุดเด่นเขาอยู่ตรงไหนคือจุดเด่นคือ ทางซ้ายมือนี่จะมีผู้ชายยืนสองคนยืนดูน้ำ ชายสองคนก็สอง นามก็หนึ่ง แต่ ทางฝ่าย ผู้หญิงที่ถอนกล้านี่ก็จะมีอยู่สามคนนะ ส่วนมากผู้หญิงจะถอนกล้า ไม่ค่อยเป็นผู้ชายเท่าไหร่ มีสองคนกำลังล้างล้างลากลากข้าวอยู่ลากกล้าแต่อีกคนหนึ่งกำลังเตะเตะกล้า คือเตะให้ดินมันหลุดอ่ะก็นี่ถ้าประเพณีบ้านนอกเราก็ เคยทำกันมาประมาณนี้ถอนกล้าแล้วก็ ก็เอาไปดำนะครับก็นี่ช่วงการการเตรียมกล้านะครับก็ก็อยู่ประมาณนี้เนาะ นี่ถ้าก็ถามว่า มุมมองผมก็จะมีหลายจุดอยู่ ก็จะมีที่ น้ำ ละคนสองคนผู้หญิงสามคนผู้หญิงนามสี่ ก้านี่เก้าก็ได้ พอใส่หมวกแก๊ปหมวกจะใส่วงกลมสามคนหมวกแบนหมวกปีกสามคนแล้วก็ หมวกแก๊ปอยู่คนหนึ่งทีนี้คำว่าหมวกแก๊ปก็เป็นเก้าได้ก้าก็เก้าได้แต่ว่า กรณีนี้ก็เหมือนกับงวดที่แล้วที่เราไปหินห้าหินหก แต่ทีนี้เราบอกว่าห้าไปอยู่หลักแสนแล้ว คือเราเปลี่ยนเป็นหก งวดนี้ก็เหมือนกัน คือเราแปลหมวกแก๊ปกับก้านี่เป็นเก้าอยู่แล้วล่ะ ถ้ามุมมองผมก็ คือเก้าเก้าไปอยู่หลักแสนผมจะตัดออกถ้าไปไปเล่นได้คือเลขล่างกับหลักร้อยแค่นั้นก็เลย ก็เปลี่ยนเป็นเลขหกดีกว่านะครับก็นี่โดยสรุปแล้วผมก็แปลเป็นรูปร่างมาแล้ว ก็อยู่ประมาณนี้นะ คือ สามนี่คือผู้หญิงสามคนสองคือ ข้าราชการสองคนที่ยืนอยู่มองดูน้ำคือหนึ่ง ศูนย์นี่คือมาที่มาคือหมวก สี่คือผู้หญิงนามสี่อยู่แล้ว ผู้ชายนามเจ็ดนามหนึ่งคือถือว่าตัวเดียวกัน หกนี่คือปกติมันเป็นเลขเก้า ปกตินะเป็นเลขเก้านะแต่ผมคิดว่าก้ำกึ่งกันก็เลยต้องเอาหกแทนเพราะว่า เก้ามาหลักแสนแล้วผมเลยเอาหกแทนนะครับใครจะชอบเก้าก็ยังได้อยู่ แต่ก็มีโอกาสเป็นเลขล่างได้ถ้าหกกับเก้าคือตัวเดียวกันนะครับต้องทดเอานะครับ ก็อยู่ประมาณนี้เนาะเบื้องต้นก็แปลประมาณนี้ นะครับก็มีอะไรจุดเด่นอย่างตรงนี้ งวดที่แล้วก็โอเคนะบันไดมีกรอบเราก็จะมีอยู่กรอบเดียวเนาะงวดที่แล้ว กรอบแรกเลยอ่ะเราโอเคนะ เป้าที่ว่าแปดหลักแสนนะ คือพยายามเลขมันเข้าไปอยู่ที่ ชัดเจนเลยแปดหลักแสนหนึ่งหกแล้วก็เชื่อมโยงหกเก้า ก็ผมว่าจะออกหนึ่งหกกลายเป็นออกหกหนึ่งหกเก้าไปเลยอ่ะ โดยจุดนี้ยังน่าสนใจอยู่นะเดี๋ยวขอเวลาสักนิดจะถอดอีกอยู่ ถามว่าใครจะเชื่อมโยงยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีก ก็ จุดเด่นก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ก่อนอื่นใครฝันอะไรก็ไปจับเอาที่ จานแม่ก่อนหรือใครจะแปลนอกเหนือจากนี้ก็ได้คือ พยายามฝันแล้วก็ไปจูนเข้าปกลอตเตอรี่อ่ะก็มีโอกาสนะ เบื้องต้นนะ แล้วบันไดเราก็ยังไม่ได้เจาะเลยตอนนี้ก็ ไม่มีอะไรมากก็ประมาณนี้แล้วมั้ง เบื้องต้นก็ดูไปก่อน ย้ำอีกทีคือ หนึ่งคือน้ำ ศูนย์คือหมวก สองคนคือข้าราชการยืนอยู่ฝั่ง ฝั่งซ้ายมือคือสองคนผู้หญิงสามคนแต่ผู้หญิงนามสี่ หมวกหกนี่คือหมวกแก๊ปกับ กับก้าแต่มาหลักแสนแล้วผมจะตีกลับเป็นหกนะครับก็ตัวหลักก็อยู่ประมาณนี้ ใครจะชอบคู่ไหนก็ว่าไปนะครับไม่ว่ากัน ตัวไหนจะมาก็ลองดูนะครับคู่อยู่ในนี้นะครับมีเปอร์เซ็นต์อยู่จาก ฝันได้ตัวหนึ่งจับเข้าตัวนี้ก็พอใช้ได้อยู่ ก็ประมาณนี้เนาะจุดเด่นของแปลปก
ครับ
ครับ